โอ้ยเป็นอะไรเนี่ย กระติ๊บแกมาช่วยดูรถฉันหน่อยทีที่สันเขื่อนอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะอยู่ดีมันก็ดับ จ้า
คุณ เดี๋ยวก่อนนะ
คนที่อยู่ในรถออกมาและยกมือขึ้นช้าๆทางนั้นตามไป
นี่เดี๋ยวคะคุณ นี่มันอะไรกันคะ
เกิดเหตุผิดพลาดครับ
คุณนี่เอง
คุณตำรวจ
ใช่คุณจริงๆด้วย โลกมันกลมจริงๆเลยนะคุณแบบนี้
คงเป็นเพราะดวงฉันมากกว่ามั้ง
ยังไงคุณ
เพราะฉันดวงตกทุกครั้งที่เจอคุณคราวที่แล้วรถฉันก็พังเพราะถูกคุณยิงแล้ววันนี้เป็นไง ตายสนิทไปไหนไม่ได้เลย
พูดเหมือนผมเป็นตัวซวยเลยคุณ
ก็ไม่รู้สิแต่วันนี้ฉันก็โชคดีหน่อยที่ไม่ถูกปืนจ่อหน้า
คุณลืมเรื่องนั้นไปเถอะผมไม่ได้ตั้งใจ แล้วรถคุณเป็นอะไร มาเดี๋ยวผมช่วยดูให้
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อยู่ๆมันก็ดับ
อ้าวเหรอ คุณนี่เก่งเหมือนกันนะ ขับยังไงให้รถดับได้เนี่ย
ก็คนมันดวงตกทำอะไรก็แย่ไปหมด
นี่ก็แสดงว่า คุณยังไม่หายโกรธผม ใช่ไหม
ก็อาจจะใช่มั้ง
งั้นเอาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่า ผมทำให้รถคุณติดได้ คุณต้องหายโกรธผม โอเคไหม
ก็ได้ เอาสิฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะทำยังไง
ได้ เดี๋ยวผมจัดการให้ เรียบร้อย ใช้ได้แล้วครับ
ได้แล้วจริงด้วย
มันก็ตามสัญญานะ คุณต้องหายโกรธผม
ค่ะคุณตำรวจ ขอบคุณนะคะ
งั้นผมไปก่อนนะ
ค่ะ
ขับระวังระวังนะคุณ
BugabooInter